สวัสดีทุกคน สวัสดีวันวันไหว้ตรุษจีนเนาะ แม่ก็กินขนมชั้น มันจะได้มาแบบเป็นชั้นๆ อ่ะพอแซ่บเลย อืมอร่อยอยู่ แล้วก็ อันนี้คือป่นปลา ป่นปลา คะน้าลวก อันนี้อะไรวะ
คณะฮ่อง คณะฮ่องกง
คะน้าฮ่องกงลวก ถ้ามันไม่อยู่ก็ให้มันอ้วกออก <laughs> มันเอาชนะแม่ไม่ได้หรอก มันอ้วกกูกิน <laughs> อืม อืม ได้อยู่ เอาเอาเอาจิ้มแม่มาหน่อย จิ้มแจ่ว อืม หวาน รู้กินได้ไม่เผ็ด
อืมปี
เออ
กินปีกไก่ตั้งสี่
ไม่ค่อย นั่นแหละ เจ็บคอคันคอยังไปกินของทอดอีก
เออ โอ้แล้วตอนซื้อบอกว่าจะซื้อไก่ทอดนี่อยู่ตรงนี้ลูก
มึงนี่สรรหาแต่ของแสลงน่ะ
ไม่เห็นบอกว่าอย่าเลยลูก
ลูกก็รู้อยู่ว่ามันไม่ถูกกับลูกตอนนี้ต้องงดก่อน
เออ แล้วแม่ตอน
อย่าให้แม่ได้ยินนะว่าไอกูหักไอละหนึ่งพัน
นั้น อ่ะแล้วตอนไปซื้อทำไมไม่บอกว่าอย่าลูกอย่าอยู่ตรงนี้ลูกไปซื้อเลย
มึงก็เช็คตัวเองนะแม่ก็ลืม เนี่ย มีมึงหรือมึงมีเด็กหนึ่งขวบจริงๆเหรอ วันตรุษจีนก็ กินเป็ดกินไก่ไม่ได้หรอกมันคาว <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรไปแล้วกูตัวนี้ คาว ลองกินปลาดูว่าจะกินได้ไหม เกิดอาการคาว ตอนนั้น แม่เป็นไซนัส จมูกแม่ไม่ได้กิน กินได้ทุกอย่างเลย แซ่บ ตอนนี้ พอไปรักษาไซนัส จมูกได้กินทุกอย่างคาวทีนี้ ไก่เป็ดหมูอะไรคาวมาก กินแล้วก็อ้วกออก แม่ลองมากินปลาดูว่ามันจะอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่กูก็อ้วกอีก ไป ไปบำเพ็ญเพียรเต็มที่ กินของคาว มันจะอ้วก ลองกิน ปนปนปลานิ่น อ้าว ครบหรือยังลูก
ครบห้าคนคนละสองร้อยแปดสิบ
อืม ป่นปลานิล อยากกินแบบผักลวกไปอย่างเงี้ย ไม่อยากกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่มันคาว อาการหนักอะ <laughs> หรือว่า <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จแม่จะเล่าความฝันให้ฟัง ฝันจริงๆไม่โกหกหรอก ไม่รู้ฝันไปได้ยังไงก็ไม่รู้ ป่นต้องกินกับแตง เข้ากันเข้ากันทุกคน กวางตุ้งก็อร่อย อันนี้ ฟินมาก ป่นปลา <laughs> เข้าท่าดีนะ ป่นปลาสูตรของแม่หญิงก็เอาพริก เอาพริกไปจี่ก่อน เราไม่มีเตาเราก็ไปคั่วใส่กระทะ อืม เอาพริกสดนะลูก คั่วให้มัน ไหม้นิดหน่อยแล้วเราก็มาตำ แล้วส่วนปลาก็ไปต้มใส่เกลือ ใส่ข่าข่าตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำปลาร้านิดนึง ชูรส ก็มันสุกแกะเอาแต่เนื้อ อันนี้แม่ใส่มะเขือลงไปด้วย ฟิน ทุกคนกินป่น ป่นปลานิลนะคะ อืม กินกับแตง แซ่บ กิน อุ้ย ลองกินดูนะ กินป่นกับแตงดูนะลูกทุกคนนะ เข้ากันเข้ากัน อืม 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 คลิปนี้นานแล้วเนี่ย หลายนาทีแล้ว จำแจว อร่อย โอเคทุกคน ก็ กินอิ่มแล้วเด้บัด อืม เชื่อไหมว่า เดี๋ยวแม่กินน้ำก่อน ถ้าแม่ ถ้าแม่จำไม่ผิดนะ แม่ฝันเห็นแม่เย็น เออ ฝันเห็นแม่เย็น จักรจันทร์ดาวไพ่ ไม่รู้ยังไงไปฝันเห็นเพิ่น เพิ่นกำลังซ้อมอยู่ โอ้โห ซ้อมกันยังม่วนเลย ทั้งแดนเซอร์ ทั้งนักร้อง เป็นวงดนตรีนะ เขาซ้อมอยู่กลางลานเหมือนสนามฟุตบอลนี่แหละ เพิ่นกำลังซ้อมอยู่ อยู่ที่ สนามฟุตบอลแห่งหนึ่งล่ะ อ่า เพิ่นกำลังซ้อมกัน แม่กะสิเข้าไปซ้อมนำเขา อืม พอแม่ไปถึงอ่ะ พอแม่กำลังเดินเข้าไปจะไปรวมกลุ่มกับเขาน่ะ และมันก็สลายออกไปเลย คือแบบว่าคนหายไปต่อหน้าต่อตาเลยในฝันน่ะ เออ คือคือเราฝันน่ะ เหมือนเราไม่ได้ อ่า เหมือนเราไม่ได้ฝันเนาะ เราคิดว่ามันเป็นความจริงไง เราก็ไม่รู้ว่าเขาตายแล้วไง อืม แม่ก็เข้าไป จะไปร่วมซ้อมกับเขา ว่าสิไปร้องนำเขาจากเพลงสิแม่ค่ะ พอแม่เดินเข้าไปในกลุ่มที่แม่เย็นกำลังซ้อมอยู่ คือคนนี่สลายไปต่อหน้าต่อตา อันนี้เป็นความฝันนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่หญิงเกาะกระแส อันนี้เล่าความฝันให้ฟัง อืม แม่เย็นเพิ่นกำลังพากันซ้อมอยู่ แม่ว่า แดนเซอร์น่ะ เป็นร้อยนะ เป็นร้อยเลย อืม ซ้อมเต้นกันนะ แม่เย็นเรากะทึ่งโล่งเราโล่งแม่เย็นนี่ยืนร้องข้างหน้า และข้างหลังนี่คือ เหมือนเหมือนเพิ่นเพิ่นยืนข้างหน้าหมู่น่ะ อ่า และข้างหลังก็เป็นแดนเซอร์ คือซ้อมกันอยู่ในคล้ายๆสนามฟุตบอล ก็ประมาณนี้แหละทุกคน โอเคนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ ซับสไครบ์แม่หญิงด้วย เบิ่งคลิปให้แม่ในเด้อ สวัสดีจ้า